สวัสดีค่ะ แอดมาลงแนวทางหวยลาวพัฒนาให้นะคะลาวพัฒนาวันที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ ลาวพัฒนาวันที่สิบเก้านะคะแอดให้ฟันรุ่นหนึ่งกับเก้านะคะก็หลุดนะคะแต่ ตัวที่เน้นเน้นหนึ่งเก้าแล้วก็เจ็ดสี่นะคะก็มาเจ็ดสี่เนี่ยมัน มันก็อยู่คนละที่นะคะแต่แอดให้เจ็ดเก้าก็เข้าเจ็ดศูนย์นะคะแล้วแอดให้หนึ่ง หนึ่งสี่ก็เข้าสี่สองนะคะแค่แต้มเดียวนะคะ บนก็แต้มหนึ่งล่างก็แต้มหนึ่งนะคะมาดูต่อแนวทางลาวพัฒนาวันที่ยี่สิบเอ็ดนะคะแอด ขอแก้มืออีกนะคะรอบนี้นะคะแต่แอดก็มั่นใจว่าวันนี้ วันนี้แอดว่าเด็ดจริงค่ะแอดว่าฟันธงว่ามาชัวร์นะคะงวดนี้นะคะของลาวพัฒนาวันที่ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดนะคะมาดูกันเลยค่ะ มาดูกันเลยค่ะ แอดได้จับคู่ไว้แล้วนะคะ แอดได้จับ หกตัว หกตัวที่แอดคิดว่าน่าจะมานะคะเนี่ยค่ะ ลาวพัฒนานะคะ วันที่ยี่สิบเอ็ดแอดเน้นเน้น แนวทางลาวพัฒนาวันที่ยี่สิบเอ็ดเน้นเน้นวิ่งลูดสี่นะคะ วิ่งลูดสี่เน้นเน้นสี่นะคะ เนี่ยค่ะ เลขที่น่าจะมามีหกตัวนะคะมีศูนย์มีห้ามีสี่มีสามมีสี่มีศูนย์เน้นเน้นสี่นะคะ แอดขอฟันธงนะคะว่างวดวันที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยลาวพัฒนามาแน่นอนค่ะชัวร์ค่ะแอดฟันธงนะคะมาดูกันเลยค่ะแอดจะจับคู่ให้ดูนะคะว่า มีเลขตัวไหนบ้างนะคะมาดูกันเลยค่ะ มาดูกันเลยค่ะว่าแอดจะจับได้คู่ไหนบ้างนะคะว่ามีเลขตัวไหนบ้างนะคะมาดูกันเลยค่ะ คู่ที่หนึ่งมีคู่ที่หนึ่ง คู่แรกคู่ที่หนึ่งศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ แปด ห้า สาม ห้า สี่ ห้า แปด สี่ สาม สี่ สี่ แล้วก็สี่ แปดนะคะ งวดลาวพัฒนางวดวันที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ย แอดฟันธงว่ามาแน่นอนนะคะ แอดเป็นสูตร สูตรนี้แอดขอแก้มือนะคะ แต่แอดว่า ฟันธงว่ามาชัวร์ค่ะ ฟันสี่รูดสี่นะคะ ตัวเน้นตัวฟันของแอด คือ คู่แรกที่แอดจะเน้นจะฟันนะคะ คู่แรกๆเลยนะคะ สี่แปด แล้วก็สี่ศูนย์สี่ สี่สาม สี่ห้า สี่สี่นะคะ มี นี่นะคะห้าคู่นี้นะคะ ที่แอดฟันธงว่ามาแน่นอนนะคะ ลาวพัฒนาวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ แนวทางลาวพัฒนา เนี่ยค่ะ ถ้าชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะคะ แอดลงให้แค่เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ สูตรแค่สูตรคิดคำนวณมีเข้ามีหลุดนะคะ ถ้าไม่เข้าหรือหลุดไปแอดก็ขอโทษทีนะคะ เพราะว่ามันเป็นแค่การคิดคำนวณเท่านั้นนะคะ คือมันเข้าแล้วมันก็หลุดแล้วก็ผิดแค่แต้มหนึ่งนะคะ ไม่ไกลกันนะคะ ก็ เจ็ดศูนย์แอดให้เจ็ดเก้าอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าหนึ่งสี่ก็ออกสี่สองอย่างเงี้ยค่ะ แต้มหนึ่งนะคะ ยังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งการแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปต่อไปด้วยนะคะ มาดูกันเลยค่ะ ช่วยกดไลค์กดติดตามช่อง เก้าเก้า แอดพีพารวยด้วยนะคะ ยังไงแอดก็ขอฝากช่องด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งการแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอให้เฮงๆค่ะ